เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนเนี่ยในเดือนนี้การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานของชาวราศีมีนในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการงานนะคะ อาจจะมีการไปติดต่อ เอ่อไปติดต่อลูกค้าต่างที่ต่างจังหวัดต่างสถานที่ออกข้างนอกต้องมีโอกาสที่จะได้ออกไปนอกออฟฟิศค่ะ มันถึงจะดีนะคะ ถ้าคุณนั่งอยู่ในออฟฟิศน่าจะไม่ค่อยโอเคสำหรับการงานของคุณสักเท่าไหร่ มันจะทำให้หัวคุณไม่ไบรท์ทำให้คุณรู้สึกว่าอ่อนแรงอ่อนล้า เหนื่อย แล้วก็เฉื่อยเกินไปค่ะ ยังไงซะก็หาทางออกไป สูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกไปหาอะไรใหม่ๆข้างนอกสักวันสองวันก็จะเป็นการชาร์จพลังชาร์จแบตให้กับคุณที่จะได้กลับมาทำงานในวันต่อๆไปนะคะ การเงินค่ะสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ ต้องบอกว่า อ พอไปได้ไม่ดีมากนัก แต่ก็ยังพอประคองตัวไปได้ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรค่ะ ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะ อย่าใช้จ่ายเกินตัวค่ะ มีอะไรที่ไม่ควรซื้อก็ยังไม่ควรซื้อนะคะ ความรักค่ะของชาวราศีมีนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรอ่ะ ต้องบอกว่า ความรักของคุณในช่วงนี้ก็ ใครที่อยากที่จะมีคู่ครอง อยากลงหลักปักฐาน อยากจะมี เอ่ออยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เป็นครอบครัวกันค่ะ มีการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ในเดือนนี้เนาะ มีการตกลง อาจจะมีการ อ ขอ เป็นแฟนขอแต่งงานกันอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ยังไม่มีคนรักก็บอกว่าอาจจะมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าเรา ไม่ใช่คนใกล้ตัวนะคะ เป็นคนทางไกลค่ะ ที่มาจากทางไกล อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรประมาณนี้ค่ะ สุขภาพของชาวราศี มีนในเดือนนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นคนที่มีสุขภาพดีราศีหนึ่งค่ะ ไม่มีปัญหาใดๆ แต่ถึงจะบอกว่าไม่มีปัญหาใดๆ คุณก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่พอเราบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร สุขภาพคุณดี คุณก็ใช้ ร่างกายคุณแบบสมบุกสมบันมันก็ไม่ใช่นะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ โชคลาภของชาวราศีมีนเนี่ยต้องบอกว่า อืม คุณอาจจะมีโชคจากการที่ได้ทำงานใหม่ๆ มีคนเสนองานใหม่ๆ หรืออีกทีหนึ่งก็คือ เอ่อ โชคลาภของคุณอาจจะมาได้จากสัตว์สองเท้า หรือบางคน อาจจะโชคดีเดือนนี้อาจจะมีข่าวดี อาจจะมีน้องก็ได้นะคะ อ่า อันนี้ถือว่าเขามาดีนะคะ มาให้โชคคุณ เขาเป็นคนมีบุญค่ะ ยังไงซะก็ ทำบุญเยอะๆนะคะ ไปถวายสังฆทานกันบ้างก็ดีค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีมีนนี้ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเด็กๆ อาจจะ บางคนเนี่ย อาจจะอยากเขาเรียกอะไรนะคะ สงสารเด็ก เนาะ ช่วยออกค่าเทอม ค่าที่พัก ค่าอาหารให้เด็ก ระมัดระวังจะโดนเด็กหลอกค่ะ นิดนึงเนาะ สิ่งที่เสริมดวงสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ ให้คุณไปไหว้พระพิฆเนศค่ะ ปางไหนก็ได้ค่ะ ที่อยู่ริมน้ำนะ ที่อยู่ใกล้น้ำ หรือองค์ไหนก็ได้ที่มีน้ำพุอยู่ข้างหลัง มีน้ำไหลรอบๆองค์ท่านนะคะ ลองไปขอพรท่านดูค่ะ เผื่อที่จะได้มีอะไรดีๆเข้ามาสำหรับใครที่อยากมี งานพิเศษเพิ่มขึ้น หรือใครที่อยากจะเริ่มงานใหม่ๆ ลองไปขอพรท่านดูนะคะ ขอเน้นว่าขอพรอย่าบนนะคะ ถ้าคุณบนเวลาได้แล้ว คุณอาจจะลืมไปแก้บนก็ได้ แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณอาจจะ ไม่ดีขึ้นตามที่หวังนะคะ สำหรับชาวราศีมีนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ และถ้ามีคำถามอะไรใส่ไว้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่ตอบให้ทีละคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ